สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านว่างจังนะครับ จะมารีวิว Porsche Taycan นะครับ ภายในกัน คันนี้เนี่ยตอนนี้ขับไปแล้วนะครับ 2,070 กิโลเมตรนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Porsche Taycan 4S Package แบตเตอรี่ธรรมดานะครับ จะเห็นว่าชาร์จเต็มเนี่ยตอนนี้ขับได้ประมาณ 389 กิโลเมตรนะครับ เรามาดูวันนี้จะพามาดูฟังก์ชันของจอ setup หน้าจอแถวนี้นะครับ มาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง หลายคนที่ใช้ อยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนนี้มันทำ split หน้าจอได้เป็น3ช่องด้วยนะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้ นี่นะครับ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยมัน split เป็น3ช่อง เราก็เลือกได้ว่า ด้วยนะครับว่าแต่ละช่องเนี่ย จะให้เป็นอะไรบ้าง ตอนนี้ผมเลือกว่าช่องเนี่ยดูว่าเป็นแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ ช่องนี้เป็นทริปนะครับว่า ใช้ ขับอะไรยังไงบ้าง ส่วนช่องนี้เนี่ย เลือกสี ของไฟ LED ในรถนะครับ เป็นสีอะไรบ้างก็จะง่ายดี เดี๋ยวจะลองปิดไฟให้ดูนะครับ แล้วให้ดูบรรยากาศในรถว่า เวลาเลือกสีเนี่ยให้ดูตอนนี้เป็นสีส้มใช่ไหมครับ ถ้าเราเลือกสีลองเลือกสีแดงดู นี่นะครับ เป็นสีแดง แล้วก็ลองสีเขียวเลยนะครับ เขียวไปหมดเลยครับ สีฟ้า นะครับ สีฟ้าก็สวยเลยนะครับ ถ้ากลางคืนมืดสนิทจะสวยกว่านี้นะครับ คือฟังก์ชันเลือกสีไฟ LED ในรถเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้ตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย กว่าจะเข้าไปเลือกได้เนี่ย ก็ ใช้เวลาพอสมควร เอามาตั้งไว้ตรงนี้ก็ เลือกง่ายดีนะครับ เร็วดี นะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูว่า หน้าจอ split screen ตรงนี้ครับทำยังไง เรากดตรงนี้นะครับ นี่ มันก็จะขึ้น อันนี้นะครับ ให้เลือกเดี๋ยวผมเปิดไฟนิดนึงจะได้สว่างหน่อย โอเค เราก็เลือกได้ กดเข้าไปนี่ เลือกได้เลยเหมือนทำ iPhone เลยนะครับสมมติ เราจะเอาแมปมาเราลากมาใส่นี่ปึ๊บ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นแมปเลยนี่นะครับ สมมุติเราจะตั้งวิทยุ เราก็ลากมาไว้ตรงนี้อันนี้นะครับก็จะเลือก ฟังก์ชันว่าเราจะเป็น surround หรือเป็นอะไรแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ หรือสมมุติอันนี้เอามาแทนตรงนี้เป็นโทรศัพท์ ก็จะขึ้นโทรศัพท์นะครับ หรือว่าอันนี้เลือกเพลงนี่เพลงมาอยู่ช่องนี้ เดี๋ยวมีเดียมันก็จะขึ้นแล้วแต่ว่าเราใช้เป็นอะไรอยู่นะครับ หรือนี่อันนี้เลือกโหมด แต่จริงๆตรงโหมดเนี่ยเราใช้ปรับที่พวงมาลัยได้อยู่แล้วล่ะ ครับเพราะฉะนั้นปกติผมก็จะเลือกเป็นอันนี้ เดี๋ยวเราเลือกกลับที่เดิมก่อนนะครับ กลับมาอยู่ช่องนี้ โอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ให้เรา นะครับผมเอานี้กลับด้วย ช่องนี้ผมต้องเป็นชาร์จแบตโอเค ก็กด close ก่อนนะครับ close ตรงนี้ก็คือ save นี่ ก็จะกลับมาหน้านี้ละ คราวนี้เรามาดูทริปการใช้งานกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย ทั้งหมดตั้งแต่ใช้มานะครับ ขับไป84ชั่วโมง 2,070 กิโลเมตร อัตราการใช้ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 26.1 กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรนะครับ ก็จะทำให้แบตเตอรี่ของคันนี้เนี่ย 100% ขับได้ประมาณ389กิโลเมตร นะครับก็ถือว่า ไม่มากไม่น้อยนะครับ โอเคก็เป็นรถที่ใช้ดีหน้าจอเดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอฝั่งคนนั่งด้วยนะครับฝั่งคนนั่งเนี่ย ตั้งได้เหมือนกัน นี่ ก็เลือกได้แต่ว่าจะเลือกได้น้อยกว่าฝั่งจอตรงกลางนะครับอย่างเมื่อกี้เลือกเป็น cockpit ก็คือ จะเห็นว่าคันนี้ขับความเร็วเท่าไหร่มีแรง G แล้วก็ตรงนี้จะเป็น map นะครับ ตอนขับจริง เหมือนกัน split screen ก็เลือกได้ นะครับตรงนี้ก็เลือกไป ก็จะเลือกว่าจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะ นี่ครับ นี่ split screen ละ แล้วก็เลือก เหมือนกัน config นะครับก็จะเลือกตรงนี้อยากได้อะไรก็ ลากเข้ามาใส่เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ เสร็จปุ๊บก็กด close ก็คือ save นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ถ้าเป็นจอยตรงนี้ Navy นี่ก็จอใหญ่โตสวยงามนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ภายในคร่าวๆน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะลองมา ถ้าว่างจะมาทำอัปเดตตัวที่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ที่ใช้ตัวนี้ ที่ผมขับมาเนี่ย โอเคเลยนะครับ ระบบของ Adaptive Cruise Control คันนี้คือเร่งเองเบรกเองตามคันหน้าได้เลย จนหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ออกตัวได้เองด้วย พวงมาลัยเนี่ยมีการปรับ ถ้าเกิดเราขับออกนอกเลนเนี่ยเขาหักกลับมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากเลยนะครับ ที่ถ้าเกิดใครกำลังเลือกออปชันกันอยู่เนี่ย ออปชันตัวเนี้ยแนะนำนะครับว่าเพิ่มเงินไปขับสบายครับขับในกรุงเทพรถติดๆก็ให้ระบบเขาขับเองได้ เชื่อถือได้พอสมควรนะครับ พอสมควร โอเคเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ